สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องชาวน้องส้วมนะครับวันนี้ผมจะมา reaction Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่สามสิบนะครับงั้นเราไปดูกันเลยครับเปิดฉากแรกก็จะเป็นต่อจากเดิมเลยนะครับพี่ท่าน Cameraman เข้าร่างโกรธแล้วนะครับพุ่งเข้าใส่เคาน์เตอร์ไททันนะครับมีสเก็ตบอร์ดด้วยไม่แน่ใจว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับสเก็ตบอร์ด Cameraman ใช้ผู้ดูโอ้ดูเดือดเลื่อนพ่อโอ้โอ้ไททันทีวีแมนยังรอดนะครับโอ้โหซัดไม่ลวงเลยนะครับพี่ไททัน Cameraman เราอ๋อมาแล้วมาแล้วไหวไหมครับเฮ้ยไททันแขนแล้วพี่ไททันทีวีแมนแย่ตายแล้วอืมดีใจด้วยครับฮะใส่พิจานอุ้ยดูเดือดอ๋อไททันทีวีแมนเอามาอ๋อให้เอาดาบว้าว
Oh, what an epic fail. Hmm, I'm impressed. Now can you die? We've got an Earth to conquer.
สีม่วง นี่นะ เฮ้อโดนอะไรเฮ้ยเดี๋ยวดาบทองทองเฮ้ยเฮ้ยไททันคอกแมนกลับมาแล้วอัปเกรดใหม่เชดไม่ต่างอะไรกับดิกูแมนไททันเลยนะครับเนี่ยดาบเขามีออร่าด้วยนะครับนี่แกอย่ามาแน่กับฉัน
No, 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 no!
ตะลึงเลยสิเจ๊ม่วง
Counter! Activate your rage mod! Now!
ฮะมีโกรธด้วยเหรอโกรธโป้งโอ้โหพังทลายแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห เคาน์เตอร์ไททันเป็นแมงมุมใช่ไหม
Oh, it doesn't matter how many times you try. The counter will always.
ไม่รู้นะสิว่าเขาอยู่ข้างหลัง อ่านี่ตีอะไรนี่ โอ้โห มาอย่างเท่เลยครับพี่ เชด เชดเชด ใช้พลังแบบ โอ้เดอะแฟตอะ เต็มตา เข้ามาในกำมือของพี่ ไททันคอกแมนแล้ว
My master will make you pay. You have no idea who you're messing with.
เฮ้ย อะไร leader ใช่ไหม ปูอ่ะ อันนี้คือพวกดิวแมน โอ้ ดิวแมนที่ตายไปเขามาเต็มเลยอะ เรียบร้อย โป่ง เละเป็นผง เจ๊ม่วง ท่านทีวีแมนดูแบบ ฮะ ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว ท่านทีวีแมนตายแล้ว ท่านคอกแมนช่วยได้ไหม ช่วยเหรอ อ๋อ ช่วยจริงด้วย ย้อนเวลา ช่วยย้อนเวลา อ๋อ เข้าใจละ นี่ก็ต้องย้อนเวลาให้ปืนพี่ใหญ่ด้วยดิ ใช่ไหม ปืนพี่ใหญ่เริ่มพังอ่ะ พังเลยแหละ อันนี้ของฝั่งเจ๊ม่วงหรือฝั่งของเราอ่ะ อ๋อ ของเคาน์เตอร์ท่านดูจากสาย หยุดเวลาไหม หยุดเวลาไหม เยดโด พลังนี้ยังอยู่ฮะ เชดเชด โอ้โห พลังปัด อย่า โอ้ ปานสนี บนท่าที่หนึ่ง โป่ง เฮ้ย มีอะไรพุ่งมา หรือว่ามันระเบิด ท่านทีวีแมนต้องกลับไปอัปเกรดใหม่แล้วไหมเนี่ย โอ้ พูดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวแปลให้ตอนที่ท่านทีวีแมนพูดนะครับ โอเค นี่ไปแล้วท่าน cameraman อุ้ยมันมีมันพังแล้วด้วยอ่ะเอ๊ะมันมีตรงหนึ่งที่พังแล้ว อืม เฮ้ย อันนี้กลางคืน คืออะไร นั่นไง ผมว่าละ ต้องเป็นแมงมุม แต่ไม่รู้ว่าผมดูตรงไหน แต่ผมเห็นมันคลาน โอเค งั้นขอจบเพียงเท่านี้